ค่ะก็อยากฝากนะคะอ่าคู่รักคู่ไหนนะคะที่ต้องการหาชุดแต่งงานที่ละเอียดนะคะแล้วก็ อ่าราคาเป็นกันเองบริการประทับใจค่ะก็แนะนำแบรนด์ Finale ค่ะ ค่ะแอมค่ะ
ครับเจมส์ครับผมมาจากลพบุรีนะครับ ก็รู้จัก Finale ครับใน Instagram แล้วก็ Facebook ครับเพราะว่าเห็นมันติดตามอยู่ครับลงลงรูปบ่อยๆอยู่ครับ
ค่ะอ่าเรื่องหาบริการนะคะก็ประทับใจ Finale มากๆค่ะเพราะว่าบริการดีค่ะแล้วก็ อ่าชุดนะคะก็ละเอียดค่ะ สวยค่ะแล้วก็มีให้เลือกอ่ามีแบบให้เลือกมากมายค่ะแล้วก็ ประทับใจค่ะ
ก็ทีมงานครับพี่นกพี่หมายครับก็บริการดีมากครับมีการโทรติดต่อตลอดจะมีคอลเลคชันใหม่ๆก็แนะนำตลอดครับมีการโทรแจ้งตลอดครับผมครับ ก็เป็นแบรนด์ชุดแต่งงานนะครับเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับก็ ไม่ไม่ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดครับแล้วก็ดูแลดีมากๆครับ คือเป็นแบรนด์ชุดแต่งงานที่คิดถึงแบรนด์แรกครับแบรนด์ Finale ครับ คือก็ฟินตามชื่อครับ